สวัสดีครับแฟนเพจช่องคุณนายใหม่ฟาร์มครับวันนี้จะพามาดู ไอ้ หญ้าไนล์นะครับที่ตัดออกมาจากแปลงแรกนะครับ อันนี้อายุปลูกได้ ยี่สิบสองวันนะครับ เนี่ยนะครับ แปลงนี้จะใช้วิธีปลูกคนละแบบกับแปลงแรกนะครับ อันนี้จะเอา เอาโรยลงแล้วก็เดินย่ำเอาเลยนะครับ คือหอบมาแล้วก็ ทิ้งลงก็เท้าย่ำไปไปพร้อมนะครับ ก็จะ มีรอยเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับก็คือแต่ว่าอันนี้คือถ้าเอาน้ำลงแล้วมันก็จะเลนหมดนะครับดินอันนี้ คือข้อดีของดินดินที่นี่ ก็คือกะว่าเอาน้ำลงให้ให้ทั่วแล้วก็จะเอาสายยางลาก ให้ดินมัน เสมอกันขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้เพิ่งตั้งแต่ปลูกมานะครับเพิ่งเริ่มเอาน้ำลงนะครับเป็นโซลาร์เซลล์ก็เปิดทิ้งไว้ก็ไม่ได้มาย้ายสายก็ไม่รู้กี่วันจะเต็ม นี่นะครับ คือถ้าเอาน้ำลงช้าก็จะ ช้าหน่อยนะครับ นี่ยอดที่เราปลูกแล้วมันมันโผล่ ขึ้นมาตั้งแต่แรกนะครับเขาก็จะยืดยาวไวมาก เอ่อถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะมา มากดลงนะครับ นี่นะครับ กดลงผมจะกดลงนี้นะครับเพื่อเขาจะได้ แตกขยายไวขึ้นนะครับ นี่นะครับเราก็จะกดลงไปเพื่อให้ให้ยอดเขา คลานกับดินนะครับ ก็จะได้ขยายพื้นที่ได้ไวขึ้น อันนี้มี รอยวัวชาวบ้านเข้ามาย่ำนะครับสองสามตัวเมื่อวานนี้ นี่นะครับอายุปลูกได้ยี่สิบสองวันไอ้พวกที่ ปลายที่เขาโผล่เนี่ยก็จะยืดยาวไวมากนะครับ ถ้าเรามีเวลาว่างมามากดลง เอาน้ำใส่แล้วก็กดลงเนี่ย เขาก็จะ ได้คลานไวขยายไวนะครับ ข้อดีของหญ้าตัวนี้นะครับที่ อย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ถึงเขาจะหนาแค่ไหนเวลาตัดเนี่ยจะไม่พันใบมีดเหมือนแพงโกล่านะครับ ซึ่งแพงโกล่าถ้าคนปลูกก็จะรู้ถ้าใช้ เครื่องตัดหญ้าเนี่ยถ้าหนาๆจริงๆเนี่ยจะพันใบมีดนะครับจะตัดลำบาก อันนี้จะตัดง่ายไม่พันใบมีดแล้วก็ เอ่อ ไม่มีดไม่คมก็สามารถตัดได้นะครับ อย่างตัดแพงโกล่าเนี่ยตัดไม่เข้าแล้วเนี่ยแต่ว่า มาตัดหญ้าตัวนี้ จะตัดได้สบายนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องแรงมาก นี่ครับ คืออาจจะเกิด มองดูห่างๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามีเวลามา ทิ่มยอดเขาลงก็ จะเต็มพื้นที่โดยไวนะครับ อันนี้พื้นที่ปลูกประมาณสามงานนะครับแปลงนี้ ก็คือ ก็มีพื้นที่เยอะแหละ แต่ว่ายังยังไม่มีเวลาว่างมาปลูกนะครับ ก็ไอ ท่อนพันธุ์ก็ยังเหลือที่แปลงแรกที่ปลูกนะครับ ก็เหลือก็ถ้ามีระว่างมาก็จะมาขยายตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ ไร่ แล้วก็ที่ด้านบนนี้ที่ยังด้านบนนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ไถก็ว่าจะปลูก หญ้า มูลริเวอร์นะครับ เป็นน่าจะตระกูลกลุ่มพวก กินกินนี่สีม่วงอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่านี้จะไม่ ต้นอาจจะไม่สีม่วงแต่ใบใหญ่ๆกว่านะครับ นี่นะครับ คือ การถ่ายรูปออกมาดู จะห่างๆนะครับ ดูเหมือนงอกห่างๆนะครับ แต่ถ้าเขาแตกกอมาเนี่ยเขาจะหนาขึ้นกว่านี้มากนะครับ ตามที่เปรียบเทียบกับแปลงแรกที่งอกขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เหลือแค่ว่า เหลือแค่ว่าเอาน้ำลงให้ทั่วแปลงแล้วก็เอาสายยางมาลากเพื่อให้ลบ ลบ ลบเหลี่ยมดินสูงๆต่ำๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่ครับ เอาน้ำลงแล้วก็ดินเขาจะ อ่อนมากเลยนะครับ ก็จะลากใช้ลาก เพื่อให้ หน้าดินมีความ เสมอ เพื่อง่ายในการตัดนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู ไอ้แปลงที่ตัดออกมานะครับ ตรงที่ตัดออกว่า ขึ้นยาวแค่ไหนแล้วนะครับ โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ